อำเภอของเราชื่อ
อำเภอแม่ใจ
จังหวัด
พะเยา
เทศบาล
ตำบลแม่ใจ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ผ้าฝ้าย 100% แล้วก็เรามาทำความสะอาดก่อน พอเราทำความสะอาดด้วยการต้มปุ๊บ แล้วก็เราไปแช่สาร mordant สาร mordant ก็จะมีพวกสารส้มเบกกิ้งโซดา นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราผึ่งให้แห้ง พอผึ่งหรือว่าผึ่งให้หมาดๆค่ะ แล้วก็มาปู แล้วก็คือผ้ามันเป็นผ้าที่เราพร้อมแล้วที่จะมาทำเป็นผ้าพิมพ์นะคะ ตัวนี้เราก็ ในกลุ่มสมาชิกก็จะวางใบไม้นะคะ ก็คือแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนเลยว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์แบบไหนแนวทางใดหรือว่า เราต้องการนำผ้าไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นผ้าผืนแล้วก็ตัดเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นชุด
อันนี้คือลิ้นฟ้าใบยอดเลยนะครับเป็นใบอ่อนนะครับ จะออกลายสวยงามนะครับ อันนี้ วันนี้ไม่ได้โชว์ให้เห็นว่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือว่าเพกานะครับ
ไหนครับที่ครับไหน
ทั้งตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบสักนะครับใบสักก็ใบสักอ่อน ยอดที่3ที่1ที่2 3ไม่เกิน3ใบนะครับ3ขั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นใบอ่อน ใบสักจะออกสีอย่างนี้นะครับ ออกสีอย่างนี้นะครับนี่ใบสีอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีพวงชมพูนะครับจะเป็นดอกสวยงาม
ต้องบอกว่าชุมชนและท้องถิ่นนั้นมันก็เหมือนกับ ฐานรากของประเทศไทย มันคือเสาเข็มดีๆนี่เอง ที่ทำให้ประเทศไทยของเรา ดำรงมั่นคงสถานะอยู่ได้ ถ้าเสาเข็มผุกร่อน เสาเข็มไม่แข็งแรงฐานรากไม่ดี ประเทศไทยพร้อมจะพังคลืนลงมา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฐานรากของประเทศจำจะต้อง มีรายได้ มีงาน มีความมั่นคง ทั้งในชีวิตของตนเองและก็ครอบครัว เข้ามาที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะฮะ
ที่นี่บ้านขัวตาดครับ
ขัวตาด
ขัวตาดขัวตาด
ขัวตาด
ครับ
ขัวตาดนะฮะ
หรือว่าเป็นตำบลก็ตำบลสีถ้อย
ตำบลสีถ้อย
อำเภอแม่ใจ
อำเภอแม่ใจของ
จังหวัดพะเยาครับ
จังหวัดพะเยานะครับ ท่านนายกเทศมนตรี
ครับ
เทศบาลตำบล
เทศบาลตำบลแม่ใจครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ใจ ท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับในการหางานในการช่วยกัน สรรสร้างงานให้เกิดขึ้นใน หมู่บ้านนี้หมู่บ้านอะไรนะฮะ ขัวตาด
คือเป็นในนามของเทศบาลตำบลแม่ใจเลย
เทศบาลตำบลแม่ใจ นะครับก็พยายามสร้าง สิ่งซึ่งเป็นรายได้ให้กับพี่น้องด้วยการทำผ้า อีโคปริ้น ผ้าอีโคปริ้นนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ผ้าพิมพ์ใบไม้
ผ้าพิมพ์ใบไม้ที่ เป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
ผ้าก็มาจากธรรมชาติอีโคปริ้นก็ใบไม้ธรรมชาติ แล้ววันนี้โลกก็เดินทางไปสู่แนวนั้น คือไม่อยากให้เคมีมาปนเปื้อนกับความเป็นอยู่ร่างกายของตัวเองมากนัก ก็ทำตรงนี้ขึ้นมามีทั้งการมัดย้อมแล้วก็มีทั้งห่มเลยนะ
ห่มสี
ห่มสีแต่เป็นสีธรรมชาติ
ครับ เป็นสีธรรมชาติครับ
ซึ่ง ต้องบอกว่าความพยายามตรงนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นกับความเข้มแข็งนะครับของพี่น้องเราเองเนี่ย ที่นั่งอยู่เนี่ยก็มีหลายคน มาอย่างนั้นน่ะแต่ขี้เกียจจังเลย <laughs> ยกมือขึ้นครับใครขี้เกียจยกมือเอาไม่มี
ไม่มีเลย ไม่มีใครขี้เกียจ
<laughs> ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันครับจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จ ตามประสงค์ที่ผู้นำเรานะครับพยายามจะสร้างสรรค์ ก็ ตรงนี้ต้องเรียนถามท่านนายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลตำบลแม่ใจ ว่า 3-4 เดือนผ่านมาแล้วเนี่ยมองเห็นแสงสว่างที่ปลายถ้ำหรือยัง ว่าจะทำให้กลุ่มของเรามั่นคง และพอที่จะมีรายได้ไหลเข้ามาจุนเจือให้เขายืนอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับว่ากับผมนาวากาศเอกสุรชิตดวงจันทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ใจ ก็เป็นนโยบายอันหนึ่งของผมเช่นกันนะในการที่จะขับเคลื่อนให้กับชุมชนเรามีอาชีพ นะครับมีคุณภาพที่ดีและ กลุ่มเราเนี่ยเราได้มองเห็นแล้วว่าในอนาคต เรามองแล้วมันเป็นทางเปิด นะครับและเราสามารถดำเนินเพียงเราอบรมมา70 วัน เราสามารถผลิตภัณฑ์ มีผลิตภัณฑ์ออกขายได้ เราถือว่าเราได้มอง ทางเปิดแล้วก็ทางสวรรค์ที่ พี่คำรณได้บอกว่ามีโอกาสหรือยัง ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับแล้วก็ ทีมงานหรือว่ากลุ่มสตรีของเทศบาลตำบลแม่ใจเราได้มีความเข้มแข็งนะครับมีการขับเคลื่อนแล้วก็นึก ผลิตภัณฑ์แล้วก็สรรสร้างสิ่งที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีเกิดขึ้นในเทศบาลตำบลแม่ใจ นะครับ มีการย้อมผ้าเกิดขึ้นมามี ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยเห็นนะครับเกิดขึ้นมาในท้องถิ่นเราและเราวางเป้าหมายว่าเราไม่ได้ขายในพื้นที่เราอย่างเดียว เรามองขายไปต่างประเทศ นะครับ มองไปทางเมืองหลวงนะครับทางที่ไกลๆส่วนมากราคาจะหยิบต้องไม่ค่อยได้ในพื้นที่นะครับเราก็เลยว่า เรามองเห็นแล้วว่าเราสามารถทำได้เพราะในช่วงที่หลังจากที่เราอบรมมาเสร็จเรียบร้อยนะเราขายผลิตภัณฑ์เราได้ นะครับเราขายไปได้หลายชิ้นแล้วนะครับและตอนนี้ก็มีออเดอร์มาและโดยตัวผมเองก็สนับสนุนกลุ่มเราให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน นะครับในการขับเคลื่อนในการทำงานของกลุ่ม เราพยายามผลักดันทุกๆเรื่อง แล้วเราวางแผนและวาง โครงการไว้ให้กับกลุ่มในอนาคตต่อไปในการทำงานเพราะเรามองแล้วว่า กลุ่มของเรายังขาดอะไรบ้าง และเราต้องต่อยอดให้ถึงที่สุด
ครับ
เราอยากเห็น กลุ่มสตรีในเขตเทศบาลตำบลแม่ใจของเรามีรายได้ที่ยั่งยืน ไม่ได้ว่าทำแค่ผม ทำเสนอนโยบายแค่นั้นเองหรือว่าทำโครงการมาแล้วให้จบงบประมาณไปไม่ใช่เราอยากจะทำโครงการเหล่านี้ให้ต่อยอดและให้มีความยั่งยืนให้กับชุมชนของเราให้กลุ่มแม่บ้านขนาด70ยังสามารถทำงานได้
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้อง อายุมากอายุน้อยก็สามารถทำได้ ทุกภาคส่วนนะครับใช้เวลาว่างมารวมกลุ่มกันมาสร้างความสามัคคีมาสร้างแรงงานร่วมกันแล้วก็สร้างสรรค์อาชีพของพวกเราต่อไปในอนาคตครับ
โอ้สุดยอดครับ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีมอตโต้ว่า ถ้าท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพเมื่อไหร่ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ยุคนั้นก็ผ่านพ้นมาแล้ว แต่ยุคนี้ต้องใช้คำว่า ถ้าท้องฟ้าเปิดกว้างเมื่อใด ผ้าจากธรรมชาติที่นี่ไซ จะยิ่งใหญ่ทั่วโลกา แม่นก่อแม่น <laughs> อันนี้เราก็รอตรงนั้นด้วยกระบวนการด้วยวิถีทางทุกสิ่งอย่างนะครับสำหรับท่านนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตึงของกลุ่ม เป็นตัวตึงที่จะทำให้นะครับบริหารจัดการ ให้กลุ่มของเรานี่ไปได้แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของบรรดาพี่ป้าน้าอาที่มารวมตัวกันนะครับ ในส่วนของ เลขานะฮะเลขากลุ่มนะกลุ่มอะไรนะฮะ
ค่ะ กลุ่มแม่ใจมีดีค่ะ
กลุ่มใจมีดีเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือยัง
ค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะชื่อว่าวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มแม่ใจมีดีนะคะ เราชื่อกลุ่มแม่ใจมีดี เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้ามัดย้อมด้วยสีธรรมชาติ แล้วก็ผ้าพิมพ์รักโลกค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่ใจมีดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าป้าจำไม่ได้หรอกกลุ่มอะไร <laughs> พูดสิเลขาพูดแล้ว
กลุ่มแม่ใจมีดีค่ะ
<laughs> ได้แค่นี้ อะไรอีก
ผลิตภัณฑ์ รักโลก <laughs> แปรรูป ผลิตภัณฑ์ผ้าแปรรูปรักโลกค่ะ
เอาได้เนาะ ค่อยๆค่อยๆเริ่มไปเพราะว่าความจำเริ่มมาแล้ว <laughs> ทาง เลขานะครับนอกจากท่านนายกวางหลักการนโยบายไว้ให้แล้วเนี่ยที่ส่วนของเลขาเองนะ
ค่ะ
ดำเนินการอย่างไรให้สิ่งนี้มัน ยืนยาวต่อไปได้
ค่ะคือตอนนี้เรา วางแผนให้สมาชิกกลุ่มนะคะต่อยอดแล้วก็เรา จะนำวิทยากรเพื่อให้เราอยากให้สมาชิกกลุ่มทุกท่านนะคะสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้ ไม่ว่าบางท่านสามารถพิมพ์ลายใบไม้ได้บางท่านทำผ้ามัดย้อมได้และตอนนี้คือเราจะสามารถแปรรูปเป็น กระเป๋าเหรียญพวงกุญแจหรือว่าอย่างอื่นที่เทรนด์ที่แบบว่ากลุ่มวัยรุ่นเขาต้องการมากเพราะว่าตอนนี้เราอยากขยายกลุ่มวัยรุ่นไป ขยายเป้าหมายเข้าสู่กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราอยากให้สมาชิกกลุ่ม ทุกท่านน่ะ สามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้นค่ะอันนี้ใช่ค่ะตามนโยบายของท่านนายกเลยค่ะ
ก็จากฝีไม้ลายมือของพี่ป้าน้าอาเราเนี่ย ทำยังไงให้ไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ให้ได้
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับเมื่อนั้นก็จะ สืบสานกันต่อไปได้เลย
ถูกต้องค่ะ
นะ ต้องถามรวมๆกับทุกท่านที่นั่งอยู่นี่นะครับ ตามที่ท่านเลขาได้พูดไปเนี่ย พวกเรา จะทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
<laughs> มั่นใจนะครับ
มั่นใจค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์นะครับที่ กลุ่มทำผ้ารักโลกหรือผ้าธรรมชาติตรงนี้นะครับออกไป ประกอบด้วยหนึ่งกระเป๋าใหญ่แล้วก็มีกระเป๋าเล็กใส่ตุ้งใส่ตังนะครับ แล้วก็มีอะไรนะฮะ
พวงกุญแจดอกทิวลิปค่ะ
แล้วก็มีหอมวก แล้วก็นี่อะไรครับ
ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่นะครับ เอาพันคอให้ดูที่ผ้าพันคอนะครับ ได้หลายแบบค่ะนี่ สุดยอดฮะเนาะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ตอนนี้ตลาดเริ่มรับรู้รับทราบแล้ว นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดต่อเข้ามาทางโซเชียล ที่ไหนนะฮะ
เรามี Facebook Page ของเรานะคะเป็นแม่ใจมีดีภาษาอังกฤษแล้วก็แม่ใจมีดีภาษาไทยติดกันเลยนะคะแล้วก็หรือว่าโทรเบอร์ 0886692242 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0886692242 ค่ะ
นะ ดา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  ดีอกดีใจเมื่อได้ไปเมืองพะเยาถิ่นนี้ลำเนา เก่าแก่มานาน ผู้คนใจดี อยู่มาโดนนานรักบ้านรักลูกหลานถิ่นของเราพะเยา ไม่ลืมถิ่นไม่ลืมแผ่นดินที่เกิดบ้านเราเอ็กซ์เพิร์ตคือว่าบ้านเมืองพะเยา อำเภอ ไม่ไกลหนองเจ้าเชิญเลยพี่น้องเอาจะซื้อผ้าอีโคปริ้นก็มาได้เลย <laughs> แต่
ขอให้อำเภอแม่ใจจง
เจริญ
ขอให้เทศบาลตำบลแม่ใจจง และกลุ่ม
แม่ใจมีดี
จง เย้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง